กี้เราก็ซิมเพิ่นหนึงแล้วมาซิมอีกบัดหนึง อืม สวัสดีครับผู้ชมเจ้าเวลาของสวัสดิ์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสะแตกแบบพื้นบ้าน <laughs> มื้อนี้เรามาฟาร์มไอ้หมิงแล้วแน่นอนอยู่แล้วเรา ขาดเมนูปลาฝาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเราจะมีเมนูปลาฝาให้กินก็คือเมนู คั่วกะเพราผัดกะเพราอบปลาฝา หลายๆคนอาจจะงงผัดกะเพราอบปลาฝาเนี่ย เฮ็ดคืออบ ใส่เครื่องปรุงคืออบแต่เราจะใส่ใบกะเพรารสชาติแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บซอยก่อนอื่นหมดเครื่องปรุงเราจะมีหยังแหน่มี ถั่ว เทียม และก็ มะเขือ เด้ มีใบขี้หูดเพิ่นก็ปลูกไว้เลยนี่นะสบายทางเราสิเอา เดี๋ยวใบขี้หูด ใบขี้หูดนี่เราก็เอา เอาซ้ำเฮามักเด้อพี่น้องเด้อซ้ำเฮามักเฮาหอมนะซ้ำเฮามักเฮาหอมใส่ หลายใส่หน่อยก็แล้วแต่ความมักของท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็นสูตรทางเอื้อพรเด้ เอื้อพรถึงว่าเป็น ประธานอยู่ข้างหลังนี่ประธานฟาร์มของเราก็มาใส่เครื่อง อยู่นี่เพิ่นจะใส่สูตรแบบบดเอานี่หลังจากที่เราบดแล้วเป็นจังซี่บาหัวผักบัวหัวผักเทียมมะเขือแล้วก็ใบขี้หูดเพิ่นจะมาบดเนาะบดใส่น้ำหน่อยหนึ่งสูตรเพิ่นจะเป็นจังซั่นท่านผู้ชมเนาะ หลังจากแล้ว เราก็มาเกี่ยมวัตถุดิบหลักๆของเราก็คือนี่ ปลาฝาพี่น้องดิตอนปลาฝา ตอนปลาฝานี่ตอนปลาฝา ตอนปลาฝานี่อยู่นี่เราจะใส่คะนอใส่แป้งนัว ใส่คะนอใส่แป้งนัวใส่เกลือมาอย่างอยู่ในสูตรนิดหน่อยน่ะอ่าอันนี้ครับแก้วก็อยากลวงหน่อยนึงจะมาคนก่อน อยากลวงหน่อยนึงมาคนก่อนเนี่ยคนคนปลาฝานี่จะเป็นส่วนอ่องของมันอ่องนี่จะจะเป็นแข็งๆนุ่มๆเราสามารถกินได้แต่จะมีเครื่องใน เอ่อมีเครื่องในมันปลาฝาตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่จะมีหัวไข่นำเด้เนาะตัวนี้นะแล้วก็มีซีนซีนปลาฝาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ มันจะมีคล้ายๆคือกับแบบซีนงัวซีนหมู และก็หนังงูอยู่นำกันพี่น้องเลยสามอย่างสามซีนมันอยู่นำกันเนาะ หลังจากได้แล้วกับ ลวง ลวงก่อน เอาเดี๋ยว
บ่มีฮ้อนเลยเนาะนี่เนาะ จับ
ขออนุญาตไอ้ลวงเลยหนึ่ง
จับจับแบบบ่มีฮ้อนเลย
อ่า แล้วก็ตั้งกระทะแล้วแหล้วเนาะมันบอกไอ้เจ้าตั้งกระทะ เดี๋ยวดังเด็กเอพรเพิ่นมาแล้วเอพรบอกสูตรเท่าไหร่ตั้งกระทะได้จังไหนต่อ ใส่น้ำมันบ่
น้ำมัน
ใส่น้ำมันพูด ได้หรือบ่ พอแล้วเนาะ นี่ครับจะมีเซฟซอยมื้อนี้ทางเอพรเพิ่นมาซอยเฮามื้อนี้ เซฟซอย
เอามาซอยคือหรือว่าซอยเอา
ที่จริงเขามาซอยเพิ่นบ่แม่นมาซอยเวียกเด้มาซอยให้ยากขึ้นตืม โดนบ่เฮาเฮาปล่อยมันโดนบ่เลย น้ำมันฮ้อนเนาะ
โอ้สิแล้วอาหารบ้านนาเฮาก็เฮ็ดอาหารเตาใช่ได้ ดังเตาแซ่บก่อนนั่นน่ะนั่นแหละ
ย่างเตามันจะหอมมันจะได้รสชาติ
อืม
โอ้ย เอาเสียงน้ำมันให้นะ ได้แล้วเนาะได้นะใส่แล้วบ่ นี่ สูตรนี่นี่ มีบนนี้บนเดียวเด้อเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาฟ้าไอ้มิง ปลาฟ้า มิงปลาฟ้าสนอมิงฟ้าปลาฟ้ามา ให้ท่านผู้ชมได้มา ได้มาเอากินปลาที่แซ่บหรือว่าเอาปลาที่น่าฮักไปเลี้ยง เลี้ยงงามก็ได้ เลี้ยงแซ่บก็ได้ <laughs> เอาเจียวตัวนี้โดนบ่เลย คนตลอดมัน
ตอนเฮ็ดตัวนั้น หรือว่านั่นนั่นได้เขียวๆซะ
เอาเสียงมา นี่แหละกระเขียวน้ำอันนี้นี่แหละ ได้เสียง เริ่มหอมแล้วเริ่มหอม อ่า ปลาใส่ คนก่อนคนให้เข้ากันนะนั่น เออสั่นตัว งาม อ่า หลังจากคนเข้ากันแล้วเราก็วางให้เพิ่นฟดให้เพิ่นสุกเนาะพี่น้อง มับ อ่าสามนาทีผ่านไปพี่น้อง สามนาทีผ่านไปก็มาคนมาเช็คเบิ่งก่อน ว่ามันอ่อนมันนุ่มส่ำใดแล้ว ซิมเบิ่งก่อนนะขอซิมเบิ่งก่อนตอนหนึ่ง มันย่ำได้บ่ หอม อืม หนังอ่อนละเสื้อว่าบ่อื่นก็อ่อน ใส่กะเพรา <coughs> ใส่กะเพรากับใบอัน นั่นที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี่ ใบมะกรูด ใส่แล้ว คนก่อนเนาะ อืมสแต็กแบบพื้นบ้าน
โอ้ ไปแต่มันบ่เผ็ดเนาะ โอ้หอมเตะดังเลย กะเพรา บ่คือผัดกะเพราแบบนั้นเนาะ
อืมพกให้ผักมันออกมาหนึ่งให้กินผักมันออกมาหนึ่ง
ไก่
เดี๋ยว อ้ายหอมมาแล้ว อ่ะตักพี่น้องเลยสุกแล้วเนี่ย แม่ ก็แซ่บ ลืม ไปกิน เอาละผู้ชมรายการสะแตกแบบพื้นบ้านของพวกเรา ก็แล้วแล้วอันนี้ว่า อบผัดกะเพรา
ผัดปลาฝา
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราปลาฝา
ผัดกะเพราปอฝาอบ มามาซิม เมื่อกี้เราก็ซิมคนหนึ่งแล้วมาซิมอีกบันหนึ่ง ห่อหนึ่งเลย อืม รสชาติคือเขากินสัตว์สามประเภทอยู่น้ำกันแล้วเนาะ
แม่นมันจะมีรสไก่แบ้ งัวแล้วก็ แต่ว่ารสหมูมันจะมีไก่มีแบ้ กับมีงัว
มันออกมันๆคือคือหมูหนังคือกินหนังงู
แม่น
เคยกินบ่
กินด้วยกันงูสิง
อ่ะ อีพีต่อไปเขาซีให้นังกินไปทำผสมได้ครับสมกัน ติดตามผสมอย่าลืมกด subscribe พวกเขาแน่อยู่เลยก็อย่าลืมติดตามอยู่ในเพจ เนาะเพจสแต็กแบบพื้นบ้านเขียนรถภาษาไทยภาษาลาวออก แล้วก็อยู่ใน YouTube ZUZI ZUZI THAIY สแต็กแบบพื้นบ้านพี่น้องวันนี้หมดเวลาเวลาหมดลาก่อน บ๊ายบาย